ในเมื่อมีศาสนาอื่นตั้งมากมาย แล้วทำไมต้องอิสลามด้วย เยี่ยมครับคำถามนั้นเป็นคำถามที่ผมถามกับตัวเองก่อนที่จะมาเป็นมุสลิมว่าทำไมต้องอิสลาม ซึ่งในตอนนั้นที่ผมได้ทำการค้นคว้า และผมเป็นไปตามฟิตรอมันได้มีการทำการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดโดยจัสตินแบร์เรตก็พบว่าเด็กเล็กนั้นเด็กๆที่ไม่ได้ถูกสอนศาสนาอิสลามหรือคริสต์หรือศาสนาใดๆเลย เด็กทั้งหมดมีความโน้มเอียงในการเชื่อพระเจ้าองค์เดียวไม่ใช่สองหรือสามนะดังนั้นสำหรับผมแล้วผมมีมันอยู่ในตัวของผมในการเชื่อพระเจ้าองค์เดียว แต่คำถามคือทำไมต้องอิสลาม ผมถามคำถามเดียวกันนี้กับตัวเอง และเมื่อผมพิจารณาดูแล้ว ผมได้ตระหนักถึงศาสนาที่เป็นเอกเทวนิยมที่แท้จริง ในความจริงแท้ของมัน เพราะว่าถ้าคุณไปดูที่ศาสนาคริสต์พวกเขาบอกว่าเราเป็นเอกเทวนิยม แต่พวกเขาเชื่อแบบ three in one ส่วนศาสนาฮินดูนั้น พวกเขาบอกว่าเราเชื่อล้างการแบ่งภาคของเทพเจ้ารวมเป็นหนึ่ง ประเด็นก็คือความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวแบบหมดจดนี้ ทั้งในการสักการะพระองค์และความเข้าใจในพระเจ้าในแบบที่พระองค์เป็น มันมีเฉพาะแค่ในอิสลาม ไม่ใช่เพียงแค่นั้น แต่มันยังมาพร้อมกับกุรอานด้วย มันคือคัมภีร์เดียวในโลกนี้ ที่ยังถูกรักษา และมีปาฏิหาริย์ที่เราสามารถเห็นได้ด้วย ตัวอย่างเช่น หากไปดูที่ศาสนาคริสต์ถ้าผมพูดว่าขอดูหน่อย ผมอยากเชื่อในศาสนาคริสต์แสดงให้ผมดูสิ คุณก็ดูสิ พระเยซูฟื้นจากความตายได้ นู่นนี่นั่น ด้วยกับอนุมัติของพระเจ้า ก็แสดงให้ผมเห็นดูสิ หากไปที่ศาสนายิวแล้วพูดว่าโมเสสทำเช่นนั้นแสดงให้ผมดูสิ พวกเขาแสดงให้ดูได้ไหมไม่ พวกเขาทำไม่ได้ แต่หากพวกเขามาแล้วพูดกับพวกเรามุสลิม อะไรคือปาฏิหาริย์ของอัลกุรอาน เราบอกว่านี่คืออัลกุรอาน และสามารถแสดงให้คุณเห็นได้ สัมผัสสิ คุณสามารถตรวจสอบมันได้ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าเราก็เรียนรู้จากมันด้วย อัลกุรอานนั้นมีเพื่อมนุษย์ทุกคน คุณสามารถเข้าใจได้ ฟังมันได้ ทดสอบมันได้ แต่ว่าปาฏิหาริย์ที่ศาสนทูตท่านอื่นได้ทำนั้น คุณไม่สามารถพิสูจน์มันได้ทำไมน่ะเหรอ เพราะนั่นมันสำหรับช่วงเวลาที่เฉพาะ แต่ว่ากุรอานนั้นสามารถพิสูจน์ได้ทุกช่วงเวลา เพราะว่าเรามีมีมีระเบียบวิธีที่สืบทอดต่อกันมา ซึ่งก็คืออัลกุรอาน ซึ่งเราและอีกหลายต่อหลายรุ่นหลังจากเราก็สามารถทดสอบได้ นั่นคือสิ่งที่ผมได้ทำก่อนที่จะรับอิสลาม ผมทดสอบมัน ผมอ่านมัน ผมดูที่การเผยอนาคต ผมดูที่ปาฏิหาริย์ของกุรอาน ผมกล่าวว่านี่ไม่สามารถมาจากผู้ใดได้เว้นแต่อัลเลาะห์ นายบอกเราว่ามีปาฏิหาริย์ในกุรอาน ช่วยบอกเราถึงปาฏิหาริย์ของกุรอานหน่อยได้ไหม ผมใจกว้างพอที่จะบอกคุณได้ถึงสามใช่ คุณจำเป็นต้องใจกว้างบ้างบางครั้งในช่วงชีวิตรู้ป่ะเออประการแรกผมคิดว่ามันลึกซึ้งมาก เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าสิ่งที่เราบอกก็คือตัวอย่างเช่น ในสุเราะห์อัลมาซัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงอบูละฮับและนี่มันน่าสนใจมาก เพราะว่าอบูละฮับสามารถทำหนึ่งสิ่ง ซึ่งจะทำให้ทั้งหมดของอิสลามล่มสลายได้ในทันทีอัลลอฮฺตรัสไว้ในกุรอานอบูละฮับและภรรยาของเขาพวกเขาจะต้องตกลงสู่ไฟ ไฟนรก พวกเขาจะตายในสภาพผู้ปฏิเสธศรัทธาที่เข้าไปสู่ไฟนรก ทีนี้คุณลองคิดทบทวนดูอบูละฮับก็เพียงแค่ทำสิ่งเดียว และหักล้างอิสลามได้เลย เพราะกุรอานกล่าวไว้ชัดเจนว่าเขาจะต้องตกลงสู่ไฟนรกทั้งเขาและภรรยา และเขาจะตายในสภาพผู้ปฏิเสธศรัทธา ดังนั้นสิ่งนั้นก็คือว่าพวกเขาสามารถที่จะทำอบูละฮับสามารถที่จะกล่าวว่า เดี๋ยวก่อนนะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เท่านี้เองศาสนาอิสลามของคุณก็จะเป็นเท็จ เพราะศาสนาอิสลามของคุณบอกว่าฉันจะต้องตกสู่ไฟนรก ศาสนาของคุณบอกเองว่าฉันจะต้องตายในสภาพผู้ปฏิเสธศรัทธา ฉันก็แค่รับอิสลาม แต่เขาไม่ทำเช่นนั้น เขาตายในสภาพผู้ปฏิเสธสำหรับผมนี่มันลึกซึ้งมากนะ เพราะว่าเขาเพียงแค่ทำอย่างเดียวเองในการหักล้างทั้งหมดตามแต่เขาต้องการเลย เขาต้องการที่จะหยุดศาสนทูตมูฮัมหมัดถูกไหมครับใช่ไหมทุกอย่างที่เขาจะทำได้ เพียงแค่กล่าวชะฮาดะห์สิบวินาทีก็สามารถหักล้างทั้งหมดของอิสลามได้ แต่เขาก็ไม่ทำประการที่สองมีหลักฐานตัวอย่างเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสถึงในกุรอานเกี่ยวกับในสมัยของโมเสสและสมัยของยูซุฟอะลัยฮิสสลามใช่ไหมและอัลลอฮ์ได้ตรัสถึงในสมัยของยูซุฟอะลัยฮิสสลามท่านทำการเรียกร้องผู้ปกครองที่เป็นราชา ส่วนในสมัยของโมเสสท่านทำการเรียกร้องฟาโรห์ แต่ทว่าในไบเบิลได้เรียกยุคสมัยของยูซุฟอะลัยฮิสสลาม พวกเขาเรียกราชาว่าฟาโรห์และในยุคสมัยของโมเสสพวกเขาก็เรียกว่าฟาโรห์นี่คือความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์เพราะว่าเมื่อพวกเขาถอดรหัสศิลาโรเซตตามันคือสิ่งที่ใช้ทำความเข้าใจอักษรไฮโรกลิฟของอียิปต์พวกเขาได้พบว่าไม่มีฟาโรห์ในช่วงเวลาของโจเซฟ ราชวงศ์นี้ไม่ได้มีอยู่ แต่มีราชา กุรอานรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร และพวกเขาบอกว่ากุรอานนั้นคัดลอกไบเบิลมา กุรอานคัดลอกไบเบิลมาทำไมอิสลามถึงไม่คัดลอกข้อผิดพลาดมาด้วยล่ะ และกุรอานรู้ได้อย่างไร ในช่วงเวลาของโจเซฟว่าผู้ปกครองนั้นเป็นราชา ไม่ใช่ฟาโรห์ อัลกุรอานรู้ได้อย่างไร นั่นคือประการที่สองครับ ประการที่สามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในสุเราะห์อัตรูมจักรวรรดิโรมันได้พ่ายแพ้ นักประวัติศาสตร์บอกว่าจักรวรรดิโรมันปราชัยต่อจักรวรรดิเปอร์เซีย มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะคิดว่านับภาษาอะไรที่พวกเขาจะกลับมาชนะได้อีก ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในกุรอานจักรวรรดิโรมันนั้นได้พ่ายแพ้ แต่พวกเขาจะกลับมาชนะ นั่นเป็นการกล่าวที่ใหญ่หลวงมาก เหมือนกับผมพูดว่า พวกนายสองคนเรามารวมกัน เราจะโค่นล้มอเมริกา แล้วพวกเราจะไป เอ่อโจมตีทรัมป์ มันบ้ามาก มันเป็นเดิมพันที่ใหญ่หลวงนะ และหลังจากนั้น สามถึงเจ็ด ปี หรือ สามถึงเก้า ปี จักรวรรดิโรมันก็กลับมา และโค่นล้มจักรวรรดิเปอร์เซียลง นี่เป็นไปตามประวัติศาสตร์ และเหล่านี้เป็นแค่บางส่วนนะ มันมีเป็นร้อย ผมเพิ่งให้พวกคุณแค่สามนะ และผมสามารถต่อได้นะ